เรียนชุมชนไหนถ้าเผื่อว่าฝึกซ้อมจนได้ที่แล้วนะครับอยากจะให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยได้ต่อยอดขึ้นชกมวยอาชีพก็ลองมาตามที่คุณศิรินทานั่นได้เปิดช่องเอาไว้ให้นะครับเสนอมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไม่เป็นไรครับถือว่าเยาวชนนี่เราช่วยเต็มที่อยู่แล้วจับพลัดจับผลูอาจจะเป็นยอด Muay Thai ก็ได้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งอาจารย์ดวงพรรวมเมฆผู้อำนวยการโรงเรียนปรีดาวิทย์อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีขอเชิญร่วมใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในสัปดาห์วันแม่แห่งชาตินะครับวันจันทร์ที่แปดสิงหาคมนี้ เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีครับ เพื่อนำไปมอบให้โรงเรียนตชดสิบสามแห่งในจังหวัดกาญจนบุรีและ สิบเอ็ดจุดห้าเก้า นครับมอบอุปกรณ์กีฬามอบอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้กับคุณอนุชาวรหารผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีแหมเป็นเรื่องดีๆก็ต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ครับทำบุญสุนทานแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันท่านใดจะร่วมบริจาคก็ติดต่อที่ ศูนย์ สาม ห้า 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 หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า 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 สอง สอง ห้า เก้า คุณจรัญสสมิทผู้จัดการโรงเรียนปรีดาวิทย์ก็ฝากแจ้งมาผู้ที่มอบมาลัยคู่นี้ครับคุณธีรพันธ์ทองอินผู้จัดการตัวแทนผู้จัดการภาคครับซึ่งเป็นตัวแทนบริษัทปอเคมีเทคจำกัดนะครับก็ขอบคุณครับช่วงนี้ไปทางคุณอดุลเดชกับคุณหมึกท่าเตียนเชิญครับ
ขอบคุณในห้างวินัยเวรผู้ชงครับส่งเสริมศิลปะแม่ไม้ Muay Thai มากว่าสามสิบปีมอบให้แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารมีสวัสดิการน้ำโมที่ชกและเกิดบาดแผลแตกเพื่อไปรักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลองนอกได้แอนตาซินให้หมื่นหนึ่งจระเข้ฟาดหางนอกได้แอนตาซินให้ถึง สามหมื่น บาทนะครับอาหารนกกรงหัวจุกจำบูนมีสามสูตรสูตรขยันริก ผสมกล้วยหินน้ำผึ้งป่าสารอาหารที่มีคุณภาพสูตรดินเส้นผสมแมลงตัวอ่อนนกกินเนาร้องเล่นเต้นริกครับสูตรถ่ายขนเหมาะสำหรับนกกรงหัวจุกที่กำลังถ่ายขนวางจำหน่ายตามร้านอาหารนกทั่วประเทศครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด หก เก้าคุณสุสุราชครับ บ้านพี่อุ้มเรือนพี่ตองอัมพวารีสอร์ทบริหารงานโดยโกตองและเจ๊อุ้มและเจนีเพิ่มพูนพาณิชย์อย่าลืมครับไปอัมพวาแวะบ้านพี่อุ้มเรือนพี่ตองนะครับ แล้วก็ชมรมศิษย์วัดปากน้ำภาษีเจริญขอเรียนเชิญสมาชิกและศิษยานุศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำครับร่วมงานวันกตัญญูหลวงพ่อวัดปากน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับที่วัดปากน้ำภาษีเจริญวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสวดพระอภิธรรมถวายหลวงพ่อครับ วันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุทั้งวัดนะครับ สิบสองนาฬิกาประชุมใหญ่สามัญประจำปีและมอบทุนการ เป็นสวัสดิการครับ
ท่านผู้ชมครับมาทราบประวัติ ของมวยคู่เอกในวันนี้ฝ่ายแดง Noppachai Kiatpattarapan น้ำหนักชั่งมาเช้าหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับ ชื่อจริงสุวิทย์ลาดสายแห เป็นนักชกจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีชกมาแปดสิบครั้งตอนนี้อายุยี่สิบห้าปีครั้งสุดท้ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกสี่ Yodsaen จอนพรัตน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมีภัทรพันธ์ใจเพียรเป็นผู้จัดการเด่นดันในเอกวิทย์เป็นหัวหน้าคณะส่วนน้ำเงิน Yodsaen ตอนพรัตน์เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ปอนด์ลดไป สามจุดสี่ ปอนด์นะชื่อจริงยุทธพงศ์ทองอินเป็นนักชกจากอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีชกมาเจ็ดสิบครั้งตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีครั้งสุดท้ายแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกสี่ Noppachai Kiatpattarapan ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมีไพศาลนพรัตน์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ เชิญคุณสมิงขาวอาจารย์องอาจครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดก็คือประภัยประเทศนะครับให้คะแนนก็มีนิคมวงภาษาสุรสิทธิ์ยุ่งยังแล้วก็ธวัชชัยทองฤทธิ์ครับ
มาเริ่มยกหนึ่งน้ำเงินมาเช้านี้มาเกินอื้อเลย
อ่า
มา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ลดตั้ง สามจุดสี่ เนี่ย
โอ้โห
เพราะว่าฝ่ายแดงเขาต่อน้ำหนักให้สองปอนด์
สามปอนด์กว่านี่ลดเป็นกิโลเลยนะ
เป็นกิโลเลยอ่ะที
กิโลหนึ่งประมาณ สองจุดสองปอนด์
อ่าใช่
อ่านี่สามปอนด์กว่านี่ลดกิโลลงโอ้โหจะจะยืนระยะได้หรือเปล่าล่ะ
โอ้โห แล้วก็เคยต่อยกันมาแล้วคราวที่แล้วเองอ่ะ
อ่า
ต้นๆพอสู้ได้พอหลังๆมาแล้วเนี่ย
ครั้งครั้งที่แล้วนี่ครั้งที่แล้วนี่ Noppachai ชนะมานี่
ชนะก็จับแพ้ไปเลยอ่ะ
เออ อ่า
ก็กระบิดไปบิดมาน้ำเงินก็อ่อนแอไปเลยอ่ะ
ใช่
เอามาดูวันนี้จะอ่อนแอหรือเปล่า
แต่ อ่าวันนี้ให้น้ำหนัก ให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าโอ้โห ดูที่ว่ายืนระยะได้ไหม ต่อยกันกลางวันด้วย <laughs> มีระยะพักฟื้นประมาณ สองสาม ชั่วโมง
บางทีบางครั้งเนี่ยเรื่องนี้ต้องหัวหน้าคณะต้องดูแลนะคุณองอาจบางทีบางครั้งเนี่ยนักมวยเนี่ยจะโตไง
อ่า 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 อ่า
จะโตจะโตน้ำหนักไม่ปล่อยไง
กดเอาไว้
เออนี่มีเยอะเลยนะ
คุมเอาไว้บางทีก็โหให้นะ กำหนดน้ำหนักให้นักมวยเองไม่ได้ถามนักมวยอ่ะว่าชกเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เออมันทำได้มันทำได้
นี่แหละนี่แหละ เออนี่แหละทำนะ
ตัวเองไม่ได้ลดอ่ะนักมวยลดเนี่ยเออคุณสมิงขาว
ไม่ได้ลดสิ หัวหน้าคณะก็ เออทำได้แน่นอนอ่ะทำได้แน่
เออเหมือนผมมีมวยอยู่โอ้ย
เออ
ผมมีมวยเนี่ยผมจะอ่าหมดยกเดี๋ยวเขาว่ากันต่อ
แข้งขาน้ำมันยางมาวินผู้ส่งโอสถครับปูกระเบื้องห้องน้ำห้องครัวและระเบียงบ้านทุกครั้งปูด้วยกาวซีเมนต์เวเบอร์ Thai ทู in one ถุงเดียวทั้งเดียวทั้งกันซึมปูทับกระเบื้องเดิมได้เลยเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบครับขนมจีนพอสอชอเส้นสายเหนียวนุ่มไม่มีวัตถุกันเสียต้องขนมจีนพอสอชอยางมอเตอร์ไซค์เอ็นดี หมื่นห้าพัน ยางอึดของมืออาชีพอึดทนนานถึง หมื่นห้าพัน กิโลเมตร เครื่องดื่มโสมอินซัมครับเครื่องดื่มผสมโสมและน้ำผึ้งดื่มง่ายได้ประโยชน์ของดีสู่ทุกคนสิบสามเหรียญเป็นทั้งโรงแรมและที่พักอาหารมิตรหลายชนิดสาขาโรงแรมทองพูนรอเมืองซอยสี่คุณสมชายดูแลครับ
ยกที่สองนะครับ Noppachai Kiatpattarapan นักมวยจากวารินชำราบนะครับสุบลราชธานีฝ่ายแดงน้ำเงินก็ Yodsaen จอนพรัตน์ครับมาจากเคียนซาสุราษฎร์ธานีโอ้โหบรรดาแฟนๆนี่
อ่า
อ่านอนาคตขาดเลยทะลุเล้ย
โอ ย
อ่าคุณสมิงขาว
อ่ะคือ
โอ้ทะลุครับ
เป็นผู้ตั้งไว้เลยอ่ะตั้งไว้เลยอ่ะตั้งราคาไว้เลย
อ่าอ่า
เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ Yodsaen แกต่อยไปต่อยมานี่แกก็ยอมไง
อ๋อ
อ่า
ต้องมาดูเที่ยวนี้นะครับผมว่าแกมองว่าไอ้ลดถึงสามปอนด์เมื่อเช้าเนี่ยครับไม่รู้ว่าจะช่วยให้ Yodsaen แกอยู่รอดตลอดฝั่งห้าครบห้ายกหรือเปล่านั่นเองนะถึงได้มองทะลุเออ
อ้าวมาลุ้นยกสอง
โอ้โห
แล้วก็ฮิปปี้สิงห์มณีก็จะจัดรายการมวย ที่สนามมวยเพชรบัญชานะครับเพชรบัญชา
ครับ
ที่ทางใต้อะทางใต้เพชรบัญชา
แม่ฮิปปี้นี่เป็นโปรโมเตอร์ดังทางภาคใต้ไปแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออจัดบอย เป็นแฟนชอบเอ้าอ่า
หาดเฉวงสุราษฎร์นะครับหาด
ครับ
หาดเฉวงเกาะสมุยเกาะสมุยวันที่สิบเจ็ดนี่ รายการนี้เดี๋ยวคุยคู่มวยให้ฟังวันฮิปปี้อดีตโคตรมวยเมืองใต้ว่างั้นเถอะ
ครับ
วันนี้ยอดมวยมาเป็นคนถอดมงคลนะคู่สองคุณ
สามารถดิ
สามารถวันนี้มา
แล้วก็ลุ้นลุ้นชนะเข้าวินไปแล้ว
อ่าเข้าวินไปแล้ว
แม่แกไว้หนวดไว้เครานี่
อ่า
ดูเหมือนจะอายุสักหกสิบเดินสวนกันเมื่อกี้แกไม่ทักนี่มันจำไม่ได้นะ
หน้าเกรงขาม
โอ้โหเอามา
อ้าว
เอาละเริ่มเริ่มบี้แล้ว Noppachai ค่อยๆเบียดแต่ว่าโอ้ย Yodsaen ก็โต้เอาเอานะเอา โอ้ยนั่น ก็ต้องเชื่อว่าเขาคงจะมีดีนะไม่งั้นไม่กล้าสู้นะ
ใช่ใช่แพ้มาแล้วนี่
เออ อ่า นี่ป๋าโจหรืออะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย
ฮะ
ป๋าโจลูกบ้านใหญ่ใช่ไหมเออแกก็ลุ้นอยู่
ปาโจปาโจปาโจ ปาโจโดดไปโดดมาแล้ว
เออทาง Yodsaen
โดดแล้วลุ้น พอไปซ้อมอยู่กับแกไง
โอ้โหแต่ว่า แทงเข่ายาวๆนี่หนักเน้นเข้าดีนะ
อ่า โอ้ย
ถ้าถ้าไม่บี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้นะ
อ้าว
แต่แฟนๆเขาอาจว่าจะอาจจะแผ่วไป
แต่ว่าสุวิทย์เล็ก ฝ่ายแดงนะครับ Noppachai Noppachai รถสุวิทย์เล็ก
ครับ อ่า
เอา
โอ้โห
โอ้ย
ปล่อยปล่อยมากไม่ดีนะอ้าวอ้าวเดี๋ยวเธอให้ได้ใจแทงไหมกระโดดตัวโยนเลยเอาเอาคืนบ้าง
อ้าวอ้าวอ้าว กระโดดกระโดดกระโดด แกกะ
อยู่ที่อ่าอยู่ที่ว่า Yodsaen จะป้องกันตัวได้ดีแค่ไหนอ่ะอ้าวนาทีนี้
แกบี้บี้ไปเลยกรรมการแยกก่อน
หมดยกที่สองครับ
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทอีกให้กับตัวแทนจำหน่ายด้วยส่วนวันชิงชนะเลิศครับสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทสี่รางวัลทองคำแท่งหนักห้าบาทหนึ่งรางวัลครับยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงแบรนด์ Thai คุณภาพมาตรฐานโลกครับคุณภาพเต็มเปอร์เซ็นต์ครบไม่ปลอมปนไม่โกงพี่น้องเกษตรกรปอเคมีเทคเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงครับ
อ่าแล้วครับยุ่งเหมือนกันแม่ Yodsaen เมื่อกี้หวด หวดสูงนี่สวยครับจังหวะสะบัดปลายเท้าแล้วก็เตะแล้วก็ปัด ทางด้าน Noppachai นี่ล้มเสียฟอร์มไปหน่อยหนึ่งอ่า
วันนี้ทีมมาให้กำลังใจเยอะเลยนะน้ำเงินน่ะ
อ่าอ่า
อ่าเพราะว่าเป็น
ก็น่าจะเตรียมมาดีอะว่าง่ายๆเอาเอาคืน
อ่า โอ้ อ่า เนี่ยไอ้ลูกเนี่ย
กลัวอย่างเดียวว่ามึงแกทีชั้นทีแล้วจะยืนระยะได้หรือไม่นั่นแหละเห็นไหม
จะยอม
เข่าแกดีนะยอดแสนเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่
เอออ่ารัดในไว้อ่า เพราะว่า Noppachai เองนี่ก็แค่ ก็แค่ยังไม่บี้เท่าไหร่นะครับ อ้าวก็มวยลดน้ำหนักนี่เขาบอกว่าต้องต้องเล่นลำตัวเยอะๆโอ้โห ดอกนี้สวย มาใช้โครงแดงหมดแล้วครับ Noppachai อ้าวใจเย็นมากเดี๋ยวไม่ทัน
โอ้ยโอ้ย
มีคืนเห็นไหมเล่า
ยกนี้ยกสาม
เอไหมคุณสมิงขาวตีตื้นแล้ว
ประมาทไม่ได้นะอ่ารำเอาแล้วเริ่ม
เออ ไอ้ประเภทเชียร์แล้วไปสั่งโอเลี้ยงกินเนี่ยเดี๋ยว
เออเออ
กลับมาเถอะโอเลี้ยงติดคอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ เอาขวางไว้ขวางเอาเสียบสวยเอาโอ้โหฟันเลย Noppachai เอาเอาเอาทุ่มมา
อ่ายุ่งเหมือนกัน
เอ้วันนี้วันนี้แกรู้สึกจะแตกนะไฟแดงอ่ะ
โดนศอกไปเมื่อกี้นี่ไง
อ่ะโอ้ยแอนตาซินพร้อมแล้วแอนตาซิน
อ่าพร้อมพร้อมแล้วเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจะห้าร้อยตี
หน้าแหกไปแล้วแดง
อ่าอ้าวถ้ายืนระยะอยู่ยืนระยะอยู่ก็ยุ่งเหมือนกันอ้าวไม่กลัวโอ้โหแทงแต่ละดอกโอ้ย
อ่า แม่ไอ้ลูกนี้ไอ้ลูกนี้ ไอ้ลูกนี้ที่วันวันที่แล้วแพ้เพราะไอ้ลูกนี้แหละ
อ่าไม่เป็นไรมาเริ่มต้นใหม่ กรรมการ นิคมวงทาสาบนเวทีอ้าวประภัยประเทศครับประธานโทษ โอ้ย มาแล้วครับ รัดใน นี่นี่คือปัญหาแล้วเบียดกันแล้วปล้ำรัดฟัดเหวี่ยงกันแล้วเนี่ยอ่า
นี่แหละนี่แหละ
เออลูกแข็งแรง ต้องฉาบต้องฉาบฉวย Yodsaen จอนพรัตน์ตี มอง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 ลูกพี่หน่อยเอาไงดีเอายังไงดีมา Noppachai เองก็ไม่บี้นะ
ไม่มีแกก็ชกแบบสบายอ่ะ
อุ้ย เออกระชกไปเรื่อยๆนี่ลูก
ไอ้นี่เนี่ยไอ้ลูกนี้ไอ้ลูกนี้ไอ้ลูกนี้
ลูกโดนปัดขาแล้วทำท่าเอียงไปเอียงมาเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้ ไอ้พอไอ้ปัดขาคราวที่แล้วก็จับแพ้ไอ้ลูกนี้ยกสี่
อ่า ต้องไปฝึกเต้นฝึกยืนให้ดีหมดยกที่สาม
ปลาตุ๊กแกครับที่ปูพื้นได้มากกว่ากาวซีเมนต์ทั่วไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถใช้ปูบนอิฐมวลเบาได้โดยไม่ต้องฉาบครับ เจนี่ฟู้ดเอนไซม์นายพลคนขอนแก่นกล่องสีเขียว ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ห้า แปด กาแฟวันแฟนกาแฟสำหรับท่านชายหาซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม เจ็ด สี่ สาม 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 ยาน้ำมันกวางลุงครับบรรเทาการคัดจมูกวีมินิตะยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่นครับ
อ่าคนสมิงขาว
อ้าวคุณต้องอาจ
อะไรจะเกิดกันบ้างก็ไม่รู้นะพักยกเมื่อตะกี้นี้
อ่า อ่าหมอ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 
หมอดีหมอนี่บรรดาหมอรวมตัวกันนะครับ
เออ
<laughs> ชมรมหมอมวยทั้งหลายรวมตัวอัดฉีดให้ทางด้าน
ครับ
Yodsaen จอนพรัตน์หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่น
เออ
และอีกคนหนึ่งบอกว่าให้มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
เอามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเลยนะ
อีกคันหนึ่ง
ขับไปเลย
เออ
ถ้าชนะโอ้โหดูดิครับ อ้าวแหม ยาไม่ออกฤทธิ์แล้วครับดูอาการแล้ว มันมันน่วมมามันเหี่ยวมาตั้งแต่โน่นแล้วครับลดน้ำหนักแล้วใช่ไหม
ใช่
ถ้าจะซ้ำตำราเดิมเนี่ย
ยกสี่ยกสี่
กรรมการประภัยก็เล็งๆอยู่เนี่ย เดี๋ยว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  ก็พยายามแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โห
เวลานี้สงสัยไม่รอดแล้วไม่รอดไม่รอดไม่รอด
หยุดแล้วหยุดแล้วไม่เอาแล้ว มาถึงยกเดิมตำราเดิมกรรมการประภัยประเทศยุติการชกครับให้ทางด้าน Noppachai Kiatpattarapan เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในช่วงของกลางยกที่สี่นะครับแหมอาชีพยังไงมันก็ไม่ไหวนะเออเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น